เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจที่ 4 ธนาคารใหญ่ ที่มีอิทธิพลใหญ่ ในระบบการเงินของประเทศไทย จะปิดระบบแอปธนาคารและ ATM ทั้งหมด ในเวลาที่กำหนด ซึ่งส่งผลต่อการทำธุรกรรมการเงินของผู้ใช้งานในประเทศก่อนที่เราจะลงลึกลงเอาไปเพิ่มเติมมาดูกันว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่เราควรรู้เพื่อวางแผนการทำธุรกรรมให้พร้อม 4 ธนาคารใหญ่ปิดระบบแอปธนาคารและ ATM ตลอด 6 ชั่วโมง เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 มีข่าวว่า 4 ธนาคารใหญ่คือธนาคารกรุงเทพ BBL ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส ธนาคารกรุงศรีอยุธยา กรุงศรี และธนาคารเกียรตินาคินคินภัทร KKP จะปิดระบบแอปธนาคารและ ATM ทั้งหมด ในเวลาที่กำหนด ซึ่งส่งผลต่อการทำธุรกรรมการเงินของผู้ใช้งานในประเทศไทย การปิดระบบนี้เกิดขึ้น เพื่อปรับปรุงระบบ และเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ กระทบใครบ้าง การปิดระบบแอปธนาคารและ ATM จะส่งผลต่อการทำธุรกรรมการเงินของผู้ใช้งานทั้งลูกค้าของธนาคารเหล่านี้ และลูกค้าต่างธนาคาร ซึ่งจะไม่สามารถทำธุรกรรมเช่นกดเงิน โอนเงิน ถอนฝากเงินในเวลาที่ระบบปิดได้ จึงเป็นเหตุผลที่เราควรวางแผนการทำธุรกรรมให้พร้อมล่วงหน้า วันและเวลาที่ระบบปิด ธนาคารกรุงเทพ BBL เศร้าปิดระบบในเวลาตั้งแต่เช้าวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 เวลา 1 นาฬิกาถึงเวลา 7 นาฬิกา ซึ่งจะส่งผลให้ลูกค้าไม่สามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางบริการ mobile banking Bangkok Bank Mobile Banking ในเวลาดังกล่าวได้ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส.เศร้าปิดระบบ ATM CDM ในเวลาตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 เวลา 1 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 3 นาฬิกา 30 นาทีซึ่งจะส่งผลให้ไม่สามารถใช้บริการธุรกรรมด้านการเงินผ่านตู้ ATM CDM ได้ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีเศร้าปิดระบบกรุงศรีแอป ในเวลาตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 9 พฤศจิกายน 2568 เวลา 0 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 6 นาฬิกา ซึ่งจะส่งผลให้บริการที่เชื่อมต่อผ่านระบบ API กระทบเฉพาะ e-Tax Document ไม่สามารถใช้งานได้ ธนาคารเกียรตินาคินคินภัทร KKP เศร้าปิดระบบในเวลาตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 เวลา 23 นาฬิกาถึงเวลา 4 นาฬิกาและวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 เวลา 23 นาฬิกาถึงเวลา 4 นาฬิกา ซึ่งระบบที่ไม่สามารถให้บริการได้มี KKP Mobile Banking Application KKP Biz e-Banking ระบบ ATM และบัตร KKP Cash Card ความเห็นของธนาคาร ธนาคารกรุงเทพ BBL แจ้งขออภัยในความไม่สะดวกที่จะปิดปรับปรุงระบบชั่วคราว เพื่อพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส. แจ้งปิดปรับปรุงระบบ ATM CDM เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นธนาคารกรุงศรีอยุธยา กรุงศรี แจ้งปรับปรุง mobile banking internet banking ชั่วคราว เพื่อทำการปรับปรุงระบบ และธนาคารเกียรตินาคินคินภัทร KKP แจ้งปิดระบบเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการให้บริการให้ดียิ่งขึ้น สรุปและคำถามสำหรับการพูดคุย การปิดระบบแอปธนาคารและ ATM ของ 4 ธนาคารใหญ่นี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและสำคัญสำหรับผู้ใช้งานทั้งหมด การวางแผนการทำธุรกรรมล่วงหน้าเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ธุรกรรมของเราไม่สะดุดคุณคิดว่าการปิดระบบนี้มีผลกระทบต่อการทำธุรกรรมของคุณอย่างไรบ้าง คุณมีวิธีการวางแผนการทำธุรกรรมให้พร้อมอย่างไร มาพูดคุยกันในกลุ่มคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ